อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ
พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ ถึงแม้จนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำ พ่อแม่ส่งให้ลูกเรียนเพียรอุตส่าห์ พ่อแม่ฟันฝ่าอุปสรรคแสนหนักเหลือ พ่อแม่ตั้งหน้าหาทุนมาจุนเจือ พ่อแม่ทำเพื่อลูกเจริญเดินก้าวไกล จดหมายถึงลูก ของฝากจากท่านคณากรเพียรชนะนะครับ ผู้พิพากษา ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่านนะครับ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่นเริ่มต้นด้วยกลอนจากท่านผู้พิพากษา
ครับ
ศาลแผนกคดีเด็กและเยาวชน
อาจารย์ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับเป็นศา
เป็น ศาล
ลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่านแล้วครับ
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่าน
ครับ
นะครับวันนี้วันแม่นะครับแล้วก็มาเจ้า ทางหน่วยงานราชการนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านแล้วก็ทุกส่วนได้ ทำบุญ ตักบาตรกตีข่วงเมือง เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศูนย์ราชการ และก็มาแลงวันนี้นะครับที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับเราจะไปจุดเทียนชัยฉลองกัน เจ้าวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากศาล
ครับศาล
เด็กศาลเยาวชนและครอบครัว
เยาวชน ศาลเด็ก
ศาลเด็ก
ศาลเด็ก ไปเลย
ศาลเด็กนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าครับวันนี้จะคือสอบถามท่านผู้ปรึกษาแล้วก็มีผู้ร่วมรายการคือ คุณสุเทพวงศ์วิเศษ ผู้ปรึกษาสมทบศาลเด็ก
ครับครับ
คำถามง่ายครับที่ท่านได้ถามมารายการนี่มันว่า มาเดียวเนี่ยละออนดีถูกยับเนี่ย จะเนี่ยจะได้
ผู้ปกครองจะทำยังไงดี
พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองจะเนี่ยจะได้ดี
คำถามยอดฮิตครับ
นะครับ
เป็นครับ
เป็นคำถามที่ฮิตติดปากปุ้ยหรือว่า ไปถามตีศาลมาหรือไปถามหลายๆคนว่าถ้าลูกถูกยับจะเนี่ยจะได้ดี
ครับ ใช่ครับ คือส่วนมากเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านทั่วไปนะครับแต่แม้มีการศึกษาสูงๆเนี่ยแม้เป็น จบปริญญาตรีมาก็ตามหรือเป็นบัณฑิตที่ไหนก็ตามถ้าลูกถูกจับเนี่ยมึนหมดแหละครับคิดอะไรไม่ออกนะครับซึ่งอาจจะเกิดจาก
ครับ
ตกใจนะครับ เมื่อลูกถูกจับเนี่ย คนที่ไม่ใช่ผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะพอมีสตินะครับ อาจจะตกใจน้อยกว่าเพื่อนก็ได้นะครับก็มีสติในการที่จะคิดว่า มันจะมีขั้นตอนยังไงดีสิ่งแรกเนี่ยส่วนมากก็ ไปตามไปที่โรงพักก่อนนะครับที่สถานีตำรวจนะครับไปดูก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะครับไปดูก่อนว่าที่ถูกจับลูกเราจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่า พอรู้ว่าคนมาบอกว่าลูกถูกจับแม่เป็นลมช็อกตายไปแล้ว
ครับ
ไปถึงที่โรงพักปรากฏเป็นลูกคนอื่นเงี้ยอย่างนี้อาจจะ ช็อกเสียเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
จอกฟรี
ช็อกฟรีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนสมัยก่อนไงคุณปุ้ย
ครับ
สมัยก่อนผมอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยถูกรถทับใช่ไหมถูกรถมันตกเขา รถมันก็ทับผมแล้วก็กระดูกหักไปซี่หนึ่งแต่ข่าวออกว่าผมตายแล้ว
ครับ
ญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นลมไปหมดแล้ว นะครับ ก็มารู้มาคือข่าวออกไปเนี่ย เป็นลักษณะแบบคือ ไม่ใช่ว่าเขาเท็จนะครับคือก็ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วปรากฏมันเป็นหน้าผาแล้วรถมันก็มีรอยไหลลงไปตรงหน้าผาพอดี ก็คิดว่าไม่น่าจะรอด
ไม่น่าจะรอด
ครับก็มาเจอกันนักข่าวที่โรงพยาบาลซึ่งเขาก็ตามมาดูว่ารอดจริงหรือเปล่า มาดูพอรอดเขาก็แก้ข่าวให้
ครับ
อันนะครับเป็นความเข้าใจผิดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเมื่อลูกถูกจับตามไปดูก่อนนะครับตามไปที่สถานีตำรวจว่า ลูกเราจริงหรือเปล่า เมื่อรู้ว่าลูกเราจริงแล้วเนี่ย ก็ต้องถามต่อนะครับไปถามพนักงานสอบสวนไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไปถามพนักงานสอบสวนส่วนมากจะไม่กล้า พอรู้ว่าลูกถูกจับพ่อแม่จะไม่ค่อยกล้าไปถามตำรวจเพราะว่ากลัวถูกจับอีกคนนึง กลัวถูกจับอีกคนหนึ่ง คือในความคิดเนี่ย
อืมครับ
แม้ไม่มีความผิดสำหรับชาวบ้านแล้วเนี่ย
ครับ
กับตำรวจเนี่ยไม่อยากเข้าใกล้กัน
ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปถามตำรวจว่าลูกถูกจับข้อหาอะไรนะครับเพื่อความสบายใจในเบื้องต้น เช่นถ้าลูกถูกจับคดียาเสพติดเนี่ยนะครับ หรือ คดีลักทรัพย์คดีพรากผู้เยาว์คดี เมืองน่านยอดฮิตคือคดียาเสพติดครับ คดียาเสพติดเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะเป็นประเภทยาบ้า นะครับที่เราท่านสุเทพที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับจะเป็นยาบ้าแล้วก็เด็กก็อายุยังน้อยๆกันอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับ
14 15 16นะครับ ส่วนคดี พรากผู้เยาว์คดีกระทำชำเราอะไรเนี่ย ก็
มี
13 14ก็มีแล้วนะครับ
ครับ
ไม่แต่คนโตนะครับ13 14ก็มีแล้วครับทีนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าเป็นคดียาเสพติดนะครับ พ่อแม่เนี่ย เมื่อลูกว่าลูกถูกจับคดียาเสพติดเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ย นะครับเข้าไปดูสภาพก่อน อย่าเพิ่งประกันนะครับ เข้าไปดูสภาพลูกก่อนว่าถูกจับคดีเช่นเสพยาเสพติดเนี่ย บางคนไม่เข้าใจคิดว่าพอลูกถูกจับลูกเราแน่แล้วไปประกันตัวกับตำรวจเลยลูกกำลังคลั่งยาบ้าอยู่เลยครับ เอาไปนี่มีงานเข้านะครับ เอาไปเนี่ยก็ ดูแลลำบากนะครับ ให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อน นะครับเพราะว่าส่วนมากเวลาตำรวจจับได้เนี่ยก็กำลังคือถ้าไม่กำลังเบายาบ้าอยู่เนี่ย โอกาสที่ตำรวจจะสังเกตได้ว่าเขาเสพยาเนี่ยยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตอนนี้เลยนะครับตอนที่เขามีอาการเสพยาเสพติดตำรวจก็จะจับมาแล้วมันแปลกนะครับที่นั่นเราเนี่ย ส่วนมากจะจับได้บนท้องถนนตามด่านตรวจนะครับไม่ได้ไปค้นบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยครับ คือตำรวจก็เก่งนะครับ
<laughs>
คงจะเก่งเหมือนกับหุ่นตำรวจที่โบกมือ
จ่าเฉย
จราจาเฉยครับ คือพอเด็กผ่านปั๊บ เขารู้เลยผมเคยถามตำรวจว่ารู้ไหมเขาบอกรู้เลย ว่าคนไหนเสพยาไม่เสพยาเพราะสุขภาพมันบอก
ครับ
สุขภาพของเด็กที่ทรุดโทรมมันบอกถึงอาการว่าเด็กคนไหนเสพยาเสพติดหรือไม่
ครับ
นะครับทีนี้ พอรู้ปั๊บเนี่ยก็จับตรวจฉี่เลย นะครับซึ่งอาจจะกลับมาตรวจที่โรงพักก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราตามมาดูเห็นเด็กอยู่ในห้องขังแล้ว สามารถประกันได้ครับในชั้นสอบสวนประกันกับตำรวจได้ แต่การที่จะประกันเนี่ยอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ในตอนแรกว่าต้องดูก่อนนะครับ ว่าอาการติดยามีมากน้อยแค่ไหนถ้าติดยามากก็อาจจะไว้ที่นั่นก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถ้ามียาบ้าด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะส่ง มาที่ศาลภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อทำการตรวจสอบการจับ นะครับการตรวจคุณปุ้ยได้ยินเรื่องการตรวจสอบการจับบ้างไหมครับ
เคยครับก็เนี่ยครับอย่างที่ผมที่ท่านพูดเมื่อกี้บอกว่า
ครับ
ส่วนมากตำรวจเนี่ย โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ
ครับ
ผมจะทำงานกับชุดของยาเสพติด
ครับ
ที่ ในบุโรจังหวัดน่านท่านดูว่า ถนนเส้นที่เป็นประจำคือที่จับได้เนี่ยง่ายๆว่า 1091
ครับ
ตั้งค่า
1091 ไปจังหวัดพะเยา
นี่
เมื่อวานก็จับได้นะครับชุดของสารวัตรสุวัฒน์จินตะวันเนี่ย
ครับ
เดินมาฮะ จะผ่านด่าน มีอาการพิรุธ
ครับ
สา <laughs> ยตูดมาเลย
เมา เมา
มา
เมา
ปรากฏว่ายัดใน รูทวารเมื่อวานนี้12 เม็ดครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นเยาวชนที่ท่านพูด
นะครับ
อย่างเงี้ยครับ อย่างเนี้ย
มีภาพประกอบเรียบร้อยนะครับ
ใช่แต่ผมมันนำออกไม่ได้ครับ
ครับ
ผมไปทำข่าวได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
บางสิ่งบางอย่างพูดได้แต่ว่า
คือเด็กและเยาวชนมีกฎหมายห้ามเผยแพร่
ใช่
นะครับ
นามสมมุติ
แม้แต่ชื่อเราก็ต้องนามสมมุตินะครับ
ครับนี่ฮะ
ทีนี้เนี่ย พอ จะสมมติว่าจะประกันนะครับประกันได้ในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนส่วนใหญ่ก็จะให้ประกันเพราะเป็นการคุ้มครองสิทธิของเด็กและเยาวชนนะครับ
ฮะ
ทีนี้พอมาถึง ครบ 24 ชั่วโมงเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนับแต่ที่มาถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวนนะครับหลักที่เรายึดตอนนี้นะครับ ก็จะส่งศาลส่งมาที่ศาลนะครับตำรวจส่งมาที่ศาลเพื่อทำการตรวจสอบการจับบางทีผู้ปกครองก็งงนะครับเป็นกฎหมายใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้ว่า
ครับ
คือบางคนถูกจับซ้ำ ถูก จับซ้ำก็ยังตามไปประกันที่สถานพินิจอยู่ยังงงอยู่นะครับให้มาที่ศาลนะครับ เมื่อตำรวจส่งมาที่ศาลถามว่าทำไมต้องตรวจสอบการจับ
ครับ
นะครับ แต่เดิมทำไมไม่มีแล้วทำไมเพิ่งมี นะครับการตรวจสอบการจับเนี่ยเป็นการเพื่อให้ศาลเนี่ยช่วยตรองช่วยตรวจดูอีกครั้งหนึ่งว่าการจับกุมของเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยชอบ ด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับอย่างเช่นยัดยาบ้าเด็กหรือเปล่ายัดข้อหาหรือเปล่าซ้อมเด็กและเยาวชนหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องซ้อมพยานนะครับ คนละอย่างกัน
ครับ
เคยได้ยินใช่ไหมครับ
เคยได้ยิน
ซ้อมพยานนี่คือเอาพยานมาซักซ้อมนะครับไม่ใช่ตีกับไม้หน้าสามนะครับคนละเรื่องกัน ผมก็เคยถามเยาวชนนะครับว่าซ้อมพยานเนี่ยซ้อมได้หรือเปล่าเด็กบอกซ้อมไม่ได้ เพราะเด็กเข้าใจว่าตีกับไม้หน้าสามไม่ใช่นะครับเป็นการถามข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสืบในการพิจารณาคดีนะครับ ทีนี้พอมาถึงศาลปุ๊บเนี่ยศาลก็ทำการตรวจสอบนะครับว่าการที่เด็กและเยาวชนถูกจับเนี่ยถูกจับข้อหาอะไรนะครับแล้วก็การจับเนี่ยทำโดยละมุนละม่อมหรือเปล่า
ฮะ
นะครับกรณีมีการไล่จับดึงขุงดึงแขนกันบ้างไอ้อย่างนี้คงไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดถึงขนาดลงมือลงไม้เนี่ยก็คงไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้อง
อืม
เบาๆหน่อย
ลำบากเหมือนกันนะครับต้องเบาๆหน่อยครับ
วิ่งต้องจับต้อง
ครับ
ทะนุถนอม
ถ้าเปลี่ยนตำรวจถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นนายละม่อมด้วยจะดีมากเลย
ละม่อมละไม <laughs> ละมุน
<laughs> จับโดยนายละม่อม
ครับหนีตามระเบียบไปละ
ครับ หนีตามระเบียบจับโดยละม่อมนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงศาลปุ๊บศาลตรวจสอบเสร็จแล้ว สมมตินะครับศาลตรวจสอบ แล้วว่าการจับไม่มีการยัดข้อหาแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายทุกอย่างเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยนะครับถ้าเป็นคดียาเสพติดนะครับ ผู้ปกครองสามารถที่จะพูดคุยกับท่านผู้พิพากษาได้นะครับ เพราะว่า ผู้พิพากษาเนี่ยจะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีเจ้าหน้าที่รองรับในการที่จะรักษาดูแลเด็กคนนี้
ครับ
นะครับ เพราะว่า ท่านจะรับตัวไปก็ได้แต่ส่วนมากผมจะคุยก่อน
ครับ
เพราะว่าเด็กที่ติดยาหรือว่าเด็กที่กระทำความผิดมันก็เหมือนน้องๆนะครับ เราต้องเอาเขามาดูแลก่อน ก็จะคุยกับผู้ปกครองว่า จะฝากเด็กไว้กับเราไหม เพราะว่าถ้าฝากไว้ที่ศาลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีสถานที่ที่เขาไม่สามารถ ที่จะกลับไปมั่วสุมเสพยาเสพติดได้อีก นะครับอย่างเช่น
ครับ
สมมติผู้ปกครองประกันไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนของเขาเนี่ย ก็ไม่สามารถหาเพื่อนกลุ่มใหม่ได้ภายในวันรุ่งขึ้นหรอกครับ เมื่อประกันไปแล้วเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องพากลับไปที่บ้านและลูกก็จะไปพบกับเพื่อนกลุ่มเดิมๆใช่ไหมครับคุณปุ้ย
ใช่ครับครับ
ก็ไปอยู่กับกลุ่มเดิมๆทีนี้มันจะเข้า คำโบราณที่ว่าไว้ อะไรนะ คบคนพาล
พานไปหาผิด
พาลพาไปหาผิด
คบบัณฑิต
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลหมายถึงผลแห่งความสำเร็จแห่งชีวิตนะครับ
ไปหาผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขากลับไปคบกับเพื่อนกลุ่มเดิมๆโอกาสที่เขาจะเลิกเสพยาเสพติดเนี่ยได้หรือไม่ ยากครับคุณปุ้ย มันเลิกยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้เราเริ่มทำโครงการนะครับ โดยนโยบายของท่านหัวหน้าท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับ ท่านสุประเชษฐ์กุสุวรรณนะครับ
ครับ
ท่าน ให้นโยบายไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองจะรับฝาก จะฝากเด็กที่กระทำความผิดไว้กับศาลเพื่อให้ศาลช่วยขัดเกลาแม้ตั้งแต่ชั้นตรวจสอบการจับเลย เรายินดีรับฝากมาแก้ไขนิสัยและความประพฤติให้
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็มีฝากมาหลายรายนะครับ บางรายเนี่ยผมคุยในลักษณะว่า ขอ 15 วัน ขอให้ฝากไว้ 15 วัน 15 วันนี่ไม่ถึงว่า มันคล้ายๆกับระยะหักดิบอะครับ หย่ายากัน <laughs> นะครับ